ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอป หาเงินเข้า wallet ง่ายๆนะครับ แค่อ่านข่าวเราก็ได้แล้วครับ เพียงโหลดแอป Buzzbreak นะครับมา แล้วก็มากดสะสม point ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการกด เข้าไป ดูข่าวแบบนี้เข้าไปอ่านข่าวแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้ตัวกลมๆเป็นรูปหนังสือมันหมุนครบ จนครบนะครับ ตัวที่มันวิ่งอยู่เนี่ย ถ้าครบแล้วเราก็จะได้ประมาณ 30 point นะครับ ซึ่ง เราจะกดได้ประมาณ 50 ครั้งต่อวันนะครับสำหรับการกดเข้าไปอ่านข่าวแบบนี้นะ จะได้ประมาณ 30 point นะครับ ซึ่ง 30 point กด ประมาณ 50 ครั้งเราก็จะได้ point ประมาณ 1,500 point นะครับ แล้ววิธีที่จะได้ point เพิ่มอีกก็มีวิธีนี้ครับ วิธีกดตรงรูปของขวัญตรงนี้นะ แล้วก็รอให้ ตัวที่มันวิ่ง เนี่ยรอบ เต็มนะครับเราก็จะได้ point ประมาณ 15 point นะครับ ซึ่ง กดได้ประมาณ 50 ครั้งต่อวันเหมือนกันนะครับ ซึ่ง 15 point 50 ครั้งเนี่ย ถ้าเรากด 50 ครั้งเนี่ยมันก็จะ ได้ประมาณ 750 point นะครับ รวมกันทั้งสองทั้งกด เอาคะแนนฟรีกับกด เข้าไปอ่านข่าวมันจะได้ประมาณ 2,000 กว่า point นะครับ 2,000 มันจะได้ประมาณ 2,000 กว่า point นะ แล้วก็จะได้เงินประมาณ 1 บาทนะครับ ถ้า วันหนึ่งถ้าเรากด ทั้งอ่านข่าวทั้งคะแนนฟรีนะเราจะได้ประมาณ 1 บาทนะ ถ้าเรา กดดูวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าเรากดดูวิดีโอด้วยเนี่ยมันจะ ได้ point ประมาณ 100 point เลยนะ100ประมาณ 80 point ขึ้นนะครับ ถ้าเรากดดูวิดีโอด้วยนะ วิธี รับ point ก็มีแค่นี้ครับ เรามาดูวิธีการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงิน ก็จะกดตรงนี้ครับ รูปมูลค่าเนี่ย กดตรงมูลค่านะ แล้วก็จะมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง วิธีการถอนเงินก็คือเราต้องเลือกจำนวนเงินก่อนนะ point ที่เราจะถอนได้ประมาณ 0.3 ดอลลาร์นะครับ 0.3 ดอลลาร์ตรงนี้นะ ซึ่งผมก็ มีประมาณ 0.2 เท่าไหร่หน่วย 10 ร้อยพัน 2 0.2661 นะครับดอลนะครับ ซึ่งมันจะประมาณ20ไม่ถึงดอลลาร์นะ ประมาณ 26เนี่ยแหละอะไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วิธีการที่เราจะถอนเงินก็คือเราก็กดปุ่มตรงเนี้ย กดเลือกจำนวนเงินแล้วก็กด ตรงนี้ครับ เลือกวิธีจ่ายเงินเป็น wallet นะแล้วก็จ่ายเงินถ้าเราเริ่มถอนใหม่ๆเนี่ยมันจะให้เราใส่เบอร์ wallet ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปในเบอร์โทรศัพท์ของเราให้เพื่อยืนยันนะครับ ไม่สิครับเพราะว่า ถ้าเราเลือกวิธีการจ่ายเงินแล้วแล้วก็กดไปที่ True Money กดจ่ายเงินปั๊บมันจะให้เราลงทะเบียนเบอร์นะครับซึ่งเราก็แค่กดเบอร์เข้าไปนะครับ แล้วกดยืนยันแล้วก็จ่ายเงินได้เลยครับเราผมจะกดจ่ายให้ดูนะว่ามันจ่ายได้ไหมนะ ซึ่งผมก็จะกดจ่ายเงินครับ ปั๊บถ้าเรากดจ่ายเงินตรงนี้มันก็จะ เด้งให้เราไปเลยนะครับมัน ก็จะเตือนบอกว่า เงินของคุณจะได้รับ ทำการชำระภายใน 48 ชั่วโมงนะซึ่งอันนี้ผมก็ได้แลกไปแล้วนะมันก็เลยขึ้นไปแบบนี้นะครับ เนี่ยผมได้จ่ายเงินไปแล้วนะ ก็เลยขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็รอเงินตรงนี้นะครับ ประมาณ 48 ชั่วโมงมันก็จะออกไปแล้วนะครับ ต้องรอนิดหน่อยนะ แล้ว ถ้ามันจะส่งถึง wallet เราเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็จะ มา เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่มันมา เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่มันส่งเงินไปเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็มาถึงวันที่ระบบมันโอนเงินให้ผมแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมได้ถอนเงินจาก แอป Buzzbreak นี้ไปนะครับ มันก็ได้มา แล้วทางทีมงานเขาก็ได้ โอนเงินที่ผมถอนจากแอป Buzzbreak เนี่ยมา เข้าแอป True Money ของผมแล้วนะ แอป True Money ของผมแล้วนะครับซึ่ง ระยะเวลาในการ โอนเงินของแอป Buzzbreak เนี่ยมันจะประมาณ 48 ชั่วโมงคือ ประมาณ 2-3 วันเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับซึ่งผมก็ได้เงินเข้าเรียบร้อยแล้วครับต้องไปมาดูที่ SMS นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้มันคนละอันนะผมลืมนะอันไหนนะตัวนี้ ผมหาก่อนนะครับ ต้องอันนี้ดิใช่ครับอันนี้แหละครับผม เนี่ยครับ แอปมันได้ส่งเงินมาให้ผมแล้วนะครับซึ่ง ผมก็ใช้เวลารอประมาณ2วันนะครับ ประมาณ 2-3 วันแล้วก็ได้แล้วนะครับซึ่งผมก็ได้ เข้ากระเป๋าแล้วตอนแรก เงินใน wallet ของผมมีแค่7 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ถอนเงินจากแอป Buzzbreak ไปนะ แล้วก็ทางทีมงานของแอป Buzzbreak ก็ส่งเงิน1 บาทมาให้ผมแล้วนะครับที่ผมถอนนะครับ เป็นมา 1 บาทนะครับ เป็น 8 บาทนะครับ ซึ่งทางแอป Buzzbreak ก็ได้ทำการโอนเงินมาให้ผมแล้วนะครับ ซึ่งใครที่เล่นแอปนี้นะครับ ใครที่เล่นแอป Buzzbreak เนี่ยทีมงานเขาถอนให้จริงๆนะครับ ถ้าเราเล่นนะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาแต้มนะครับ วิธีการเอาแต้มจากเอาแต้มฟรีแล้วก็แอปอ่านแล้วก็แต้มอ่านจากการอ่านข่าวนะ ผมจะมาทำให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เราจะได้โบนัส 15 point ฟรีเนี่ยเราต้องกดที่ตรงนี้ครับ รูปของขวัญเนี่ย แล้วก็รอให้เส้นที่มันวิ่งเนี่ย วิ่งจนครบนะครับ แบบนี้แล้วก็จะได้แล้วนะครับ 15 point นะ สามารถกดได้ 50 ครั้งนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเลื่อนก็ได้ ถ้าเป็นรูปของขวัญแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบกดเข้าไปอ่านข่าวมันก็จะให้เราเลื่อนนะให้เราเลื่อนให้เราอ่านนะครับ เราก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ถ้าเส้นเนี่ยมันหมุนเต็มแล้วแล้วก็เลื่อนไปจนถึงล่างสุดนะครับ มันก็จะ reset point ให้เรานะครับ แบบนี้ครับเต็มแล้วแล้วก็ระบบมันจะ reset point ให้เราเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ นี่คือ การได้ point นะก็วิธีการหา point นะว่าเขาบอกมาแล้วครับว่าผมเพิ่มว่าผมได้ point ประมาณ 15 คะแนน แล้วก็ถ้าผมอ่านคะแนนผมจะได้ประมาณ 30 คะแนนนะครับ ชวนเพื่อนก็จะได้เงินเยอะอยู่แต่ว่าการชวนเพื่อนนี่ยากนะครับ ถ้าใครอยากได้เงินเพิ่มนะครับ ได้ point เพิ่มก็สามารถเอาโค้ดของผมไปเติมได้นะครับ ซึ่งโค้ดของผมก็จะอยู่ที่ใต้ description ตรงคลิปนี้แหละครับ แล้วก็ตรงที่วิดีโอที่คุณดูผมก็จะแปะไว้ให้นะครับสำหรับรหัสของผมนะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มเรื่อยๆก็กดได้เลยครับ แล้วก็ลิงก์โหลดจะอยู่ในข้างล่างคลิปนะตรงคำอธิบายของวิดีโอนะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทิ้งรหัสเชิญไว้ด้วยนะครับ ซึ่งแอป Buzzbreak เนี่ยมันได้ให้ประมาณมันได้ให้เป็นว่ามันให้แบบถ้าไม่ให้แบบเป็นมันให้เป็นของขวัญรายชั่วโมงนะผมจะอธิบายยังไงนะครับ ยังไงดีก็ประมาณกดที่ตรงของขวัญตรงเนี้ย มันจะให้เป็นของขวัญรายชั่วโมงนะถ้าเรานับเวลามันมาดูโฆษณาของแอป Buzzbreak เนี่ย ประมาณ 1 ชั่วโมง เราเข้ามาดูเรื่อยๆ มันจะได้ประมาณ 70 point ขึ้นนะครับ ประมาณ 50 point ขึ้นไปนะครับ ไม่ต่ำจากนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากดูจนจบก็สามารถกาออกได้นะ เพราะว่ามันก็ได้ point เหมือนเดิมนะ point มันไม่ได้ลดนะครับ วิธีได้ point จากแอปนี้เขาว่าง่ายนะ เพราะมันถอนได้ด้วยมันสะดวกสบายนะครับ ผมได้ประมาณ 121 point แล้วนะคะแนนนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ผมก็ได้ จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ อยากได้เงินเข้า wallet ง่ายๆ แล้วก็หาเงินออนไลน์ ง่ายๆ ก็มาโหลดแอป Buzzbreak ได้นะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลด และก็รหัสเชิญไว้ที่ คำอธิบายวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามี อะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น